ผัวเมียเที่ยวไปเรื่อย
วันนี้วันที่ 13 เดือน 1 2569 เราไปทางเบตง ตอนนี้เราอยู่ตรงสมุทรสงครามแล้ว จะใช้เวลาถึงตอนไหนไม่รู้เนาะ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ ปลายทางก็คือเบตง อากาศเย็น
อากาศเย็นนะครับ กรุงเทพเบตง
เราต้นทางรามอินทรา
นี่ ตอนนี้เรามาพักรถก่อนที่ เราออกมาตั้งแต่ตี 4ออกมาตี 4ตอนนี้กี่โมงอะ ตี 5:45เนี่ยครับผม กับมอเตอร์ไซค์ฟอร์ซ่า300
กับเราสองคนผัวเมียเที่ยวไปเรื่อย
นี่ไง เดี๋ยวไปเจอกันครับเดี๋ยวจังหวัดเพชรบุรีแล้วไปกันต่อ ตอนนี้แวะกินข้าวเวลา 7:01 น.แวะกินข้าวปั๊มลุงเท่ง ปั๊มลุงเท่งก่อน จะวิ่งไปปราณบุรี พักรถก่อนวิ่งมา3 ชั่วโมงออกมาตั้งแต่ตี 4ตอนนี้ 7 โมง 3 ชั่วโมงกลับมา แล้วก็เดี๋ยววิ่งยาวๆอีก3 ชั่วโมงแล้วก็พัก ตอนนี้พักรถก่อนรถ ร้อน ครับพักรถก่อน ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อนี่กับข้าวปั๊มเท่ง ปั๊มลุงเท่ง
ครับ
น่าทานมาก
ผัก
ข้าวแกง ผักเพียบเลย ผักต้มหยิบฟรีนะ อากาศเย็นนะตอนนี้ 7 โมงกว่า ครับใคร ผ่านมา จะขึ้นภาคใต้แวะปั๊มเท่งได้เลย กับข้าวน่ากินมาก นี่ครับผม ขอตัว ทานข้าวก่อนนะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้เวลา 9:24 นาที ประจวบ แล้วก็ชุมพร ไปกันต่อตอนนี้เวลา 11:14 นาที ถึงชุมพรแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ชุมพร ตอนนี้เวลาบ่าย 2:33 นาที อยู่สุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ สุราษฎร์ธานีนี่ครับผม เดินทางต่อครับ ยะลาเบตง วันนี้เดี๋ยวจะไปนอนน่าจะเลยสุราษฎร์ไปอ่ะ ไปนอนอีกที่หนึ่งครับ พรุ่งนี้ถึงจะเข้าเบตง เนี่ยนะครับผม เนี่ยครับมาถึงทุ่งสงแล้ว ไม่ไหวครับพักก่อน นี่ มาถึงทุ่งสง เหลืออีกประมาณ7 ชั่วโมง ถึง เบตงยะลา นี่ครับผม เข้าไปดูห้องกันครับ คืนนี้นอนที่ทุ่งสง เท่าไหร่นะ
590
590 บาท
ทำไมรีสอร์ท
นี่590 บาท
โอเค
เฮ้ยโอเคอยู่ นะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางต่อไป เบตงเลยไป พรุ่งนี้ไปนอนที่เบตงพรุ่งนี้ไปนอนที่เบตงเลย เนี่ยครับผม โอ้ทุ่งสงบรรยากาศดี ผัวเมียเที่ยวไปเรื่อย นี่ครับ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวเบตงจะไปนอนเบตงไปกิน ไก่เบตงไปกินปลานิลน้ำไหล ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอครับวันที่2ของการเดินทางกรุงเทพเบตงกำลังจะเดินทาง ไปเบตงนะครับ เช้านี้ ตอนนี้เวลา 7:54 น.ไปกันต่อ
Get out of my head. Ooh, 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 if it's true, then I didn't wanna know. Don't tell me now. Do I have to wait a lot longer till your past is drowned? Press fast forward with both of our lives and give me back my crown.
ตอนนี้ เวลา9 โมง 8 โมงครึ่ง 8 โมงครึ่ง ถึงพัทลุงแล้ว ไปกันต่อครับ ตอนนี้ ถึงสงขลาเป็นที่เรียบร้อย 10:12 นาทีครับสงขลา นี่ หาดใหญ่อีกประมาณ30 กว่าโล นะครับ แล้วเดี๋ยวไปพักกันที่หาดใหญ่แล้วก็ไปกันต่อ เดี๋ยวไปแวะกินกาแฟที่หาดใหญ่ครับ
Get out of my head. Get out of my head. Why ask me twice if I would like to try your lies? I don't like the sound of that. Don't call me 'cause you wanna chat. Yeah. I say.
ตอนนี้ถึงยะลาแล้วนะครับ บ่ายโมง 11 นาที ถึงยะลาเหลืออีก2 ชั่วโมงถึงเบตงนะครับผม ไปกันต่อเบตง ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่เบตงครับ ถึงแล้วครับเบตง นี่ยินดีต้อนรับสู่เบตง ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน อำเภอเบตงจังหวัดยะลานี่ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะจะถึงตัวเมือง ตัวอำเภอเบตงนะ อีกชั่วโมงหนึ่งเหลืออีก52 กิโล52 กิโลถึง เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปที่โอเคเบตง อ่ะไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ
แล้ว เราก็มาร้านอาหารต้าเหยินนะคะ ที่เขาว่าไก่อร่อยอร่อย นั่งไหน มา ลองสั่ง
ถึงเบตงก็จัดเลยครับ ไก่เบตง ปลาทอดซีอิ๊ว ปลานิลตัวเบลเลอร์เลย นี่ครับสองคน นี่
ร้าน ต้าเหยิน
ร้านใต้เหรอ
ต้าเหยินร้านต้าเหยินเบตง
เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนครับหิวมากๆถึงแล้วครับ ใต้สุดสยาม นี่ครับผม
มาถึงแล้ว
ถึงแล้วมาเลเซียฝั่งนู้นนะ
<laughs>
<laughs> ฝั่งนู้นเป็นมาเลเซียนะครับ ด่านพรมแดนมาเลเซีย ฝั่งไทย นี่นะครับผม ไทยมาเลเซียครับผม ใต้สุดแดนสยามครับ มาถึงจนได้ครับผมเบตง นี่ ถึงแล้วโว้ยเบตง ห่างจากเบตงประมาณ15 นาที
ป้อนเร็ว คนอื่นเขามา
เช้านี้ นี้ที่เบตง ร้านติ่มซำ เรามากินเป็ดไอ้กินไก่เบตงแล้วก็ ติ่มซำ เนี่ยผม คนเยอะมากนะ ข้างหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกา อยู่ข้างหอนาฬิกาเลยครับ เดี๋ยว รออาหารมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับว่าได้สั่งอะไรไปบ้าง มาแล้วไก่เบตงครับนี่ไก่เบตง มาแล้วครับผมข้างล่าง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะเดินทางไปหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปแวะเที่ยวที่อื่นก่อน แล้วก็จะไปหาดใหญ่ไปวัดช้างให้ก่อนแล้วก็ไปหาดใหญ่
เราไปวัด
ไปนอนหาดใหญ่นะคืนนี้นี่ครับผม ผัวเมียเที่ยวไปเรื่อยครับนะครับเดี๋ยวไปถึง วัดช้างให้เดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่วัดนะครับผม มาถึงสกายวอล์กเบตงแล้วนะครับ
ไอยัง
อายาเวง เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันครับเราซื้อตั๋ว
สองค่ะ
คนไทยทั้งสองเลยนะคะ
ค่ะ
จะมีค่าตั๋ว 40 ถุงหุ้มรองเท้าของคุณแม่บ้านอีก 30 นะคะ ตกคนละ
ค่ะ
70 บาท สองคน 140 บาทค่ะ ถุงหุ้มรองเท้านี่คลุมรองเท้าได้เลยไม่ต้องถอดนะคะ
ค่ะ
เข้าข้างในซ้ายมือเลยค่ะ
นี่ครับผม อันนี้เราใส่กับรองเท้าอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ต้อง
นี่เข้าไป
ใส่ละ
เดี๋ยวใส่รองเท้าแป๊บหนึ่ง ใส่กับรองเท้าไปเลยอ่ะ
สวมห้องรองเท้าได้เลย
ใส่รองเท้าเสร็จแล้ว เราจะขึ้นไปข้างบนกันครับ ไป
ยื่นตั๋ว มาเลยครับ สกายวอล์กอยู่ชั้น3นะครับ สามารถขึ้นได้ถึงชั้น6ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่สกายวอล์กชั้น3ก่อน นี่ครับขึ้นลิฟต์ ลิฟต์มารับแล้วไป เหมาลานครับเหมาลาน นี่นะครับผมโอ้สวย ไปเราจะเดิน เดี๋ยวเราเดินไปที่สกายวอล์กนี่ แม่ สวยงาม
สวยถ้าเรามา
สวยมาก
เช้าวันนี้ก็จะหมอกเยอะ
ครับสกายวอล์ก ไม่ใช่ตู้กระจกอ่ะ แต่ก็
นู่น พื้นกระจก
สวยมาก
สวยนะ
โอ้ ถ้าเช้านะจะมีหมอกด้วย เป็นทะเลหมอกเลยตอนเช้า สวยมากๆครับผม ที่นี่เบตง
ทุกคน
นี่ครับผมโอ้โห เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสูงสุดนู่นเลยชั้น5โน่นเราจะขึ้นไปชั้น5ข้างบนนู่น โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ดูดิ สวยมากอ่ะ
หมอก ลำไรลำไร
สวยจริงๆ นี่ครับสกายวอล์กมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับขับมอเตอร์ไซค์ ฟอร์ซ่า350มานะครับไอ้300มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีที่วัด ช้างให้นะครับผม ถึงแล้วนะครับวัดช้างให้ นี่มาจากเบตง ครับวัดช้างให้ครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับเมื่อกี้เข้าไปแล้วรอบหนึ่ง ไปเช่าวัตถุมงคลมาแล้ว นี่ครับ เมื่อกี้ฝนตกนะ แล้วก็หยุดนายขอดูวัตถุมงคลหน่อย อันนี้เราไปเช่าวัตถุมงคลจากแอลมาเลย นี่ครับ นี่วัตถุมงคลหลวงปู่ทวด แต่องค์อันนี้สวยลงยาแดงเนี่ย วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะ ได้มานี่ ครับ พาเข้าไป ชมข้างหน้า แล้วเดี๋ยวจะไป หาดใหญ่ คืนนี้จะไปนอนหาดใหญ่ครับ ทั่วดูข้างในนะ พาขึ้นไปดู เดี๋ยวเดินทางไป หาดใหญ่อีก100 กว่ากิโล เดี๋ยวเจอกันที่หาดใหญ่ครับ ไปครับผมตอนนี้อยู่หาดสมิหลา จังหวัดสงขลานะครับ คืนนี้นอนนี่1 คืนนะครับผมพรุ่งนี้เข้าหาดใหญ่แล้วก็เดินทางต่อ ครับเดินทางต่อขาลงไปกรุงเทพ แต่ก็จะแวะเที่ยวไปเรื่อยครับ นี่ครับตอนนี้อยู่สงขลา บรรยากาศดีมากครับผมนี่สองคนผัวเมียเที่ยวไปเรื่อย เดี๋ยวจะไปหาข้าวกิน เดี๋ยวจะดูว่าร้านไหนอร่อยหาร้านอร่อยอร่อย ลมเย็นมากครับ บรรยากาศโคตรดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารกันก่อนนะครับผม นี่ครับผมวันนี้ มื้อเย็นครัวทองแดง ขับรถมา22 นาที ขับรถ22 นาทีจากที่พัก นี่ มีแกงส้ม ผัดปลาหมึก ไข่เจียวครับ อร่อยอร่อยแซ่บๆ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับผม อิ่มแป้ หมดเกลี้ยงตับ มาใต้ไม่กินได้ไง แกงส้มไก่เจียว ทีเด็ดเลยครับ เกลี้ยงตับไปกันต่อ เตรียมตัวเดินทาง ลงกรุงเทพนะครับนี่ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ตอนนี้อยู่ ทะเลสงขลา นี่ครับจะออกไปหาดใหญ่ไปหาข้าวกินนะครับผม
ใจ
เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดใหญ่ หรืออาจจะแวะพัทลุงด้วยนะ นี่แหละครับผม ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หาดใหญ่ครับ ตอนนี้อยู่ทับสะแก ออกมาจาก สงขลา8 โมง ซัดยาวมาเลยตอนนี้ ทุ่มนะ
ทุ่ม 34
ทุ่ม 34อยู่ทับสะแก แวะกินข้าวก่อน
กลับแล้วไม่ได้แวะไม่ได้อะไรนะ แวะกระบี่ <coughs> กลับเลยแต่ว่าเดี๋ยวแวะนอน
ตอนแรกว่าจะไปกระบี่ไม่ได้ไป เหนื่อย ก็เลย ซัดยาวมาเลย
วันนี้อากาศร้อนมาก
เดี๋ยวคืนนี้น่าจะนอนทับสแกเนี่ยแหละ แล้ว ถึงรามอินทราอย่างปลอดภัยครับ กรุงเทพเบตง เพิ่งมาถึงเลยตอนนี้เวลา บ่ายโมง 17 นาที ออกมาจาก อะไรนะ แถวประจวบแบบ8 โมง นี่ถึงอย่างปลอดภัยเลย